แล้วแม็กโซนัทเก็บสวิตช์จากเกมแล้วตีน้อยไปเก็บสวิตช์ออกจากเกม killing spree ของชาร์เปอร์และจบเกมจากแม็กโซนัท
เรียบร้อย สิบเอ็ด kill ครับจาก Sharper Esport
แล้วเลเจอร์เอ็กก็ไปเก็บอยู่ชิบุรีบีลีฟก็โดนสวนมาจากเพชรเดชเหมือนกันเอ็กซ์ดาวบอลสแตนโดนปาตรงนี้ก็ออกเลย แล้วไฟมาแบบว่าถึงที่เลยฮะตรงนี้รับเลยฮะโอ้โหชาร์เปอร์
ก่อนเริ่มแข่ง พี ซี เอส สาม ผมรู้สึกว่ารู้สึกดีใจครับที่ผมจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งในศึก พี ซี เอส สาม อีกครั้งครับ มันจะทำให้ผมกลับไปแก้ตัวให้ดียิ่งขึ้นครับผม ส่วนตัวผมก็กังวลในความเล่นประมาทของทีมครับ แต่ผมจะผมพยายามจะคุมให้มันแบบว่าความไอ้ลดความประมาทน้อยลงครับผม ครับผมก็อย่าลืมเชียร์พวกเราทีม Sharper Esports และทีมไทยอีกสี่ทีมด้วยนะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ครับผม
ไปน็อกใส่โนดราได้แล้วดูฮะแมนเชสเตอร์ซี่ไปโดนน็อกจากโบชิลเหมือนกันแล้วแม็กโซนัทเอาจนได้ฮะไป headshot น็อก
เก้าเกมไปใจคออยู่อีกทางนึงแล้วแม็กโซนัทแทบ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 น็อกนูรินแล้วพยายามจะซ้ำซ้ำแทบเรียบร้อยแม็กโซนัทฮะ
อ่าส่วนตัวผมนะครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะครั้งที่แล้ว พี ซี เอส สอง เราไม่ได้ไปครับ และ พี ซี เอส สาม เราจะทำให้เต็มที่ครับผมเอ่อเราเตรียมตัวมานานมากครับสำหรับรายการนี้เราซ้อมอย่างหนักกันทุกคนครับ และจะทำเต็มที่อย่างทุกคนเลยครับ
กังวลเหรอครับ พวกเราไม่มีความกังวลเลยครับอ่าเพราะพวกเรารายการนี้พวกเราทุ่มสุดตัวครับ เตรียมตัวมาอย่างพร้อมเลยครับ
ความคาดหวังของรายการนี้นะครับ พวกพวกเราก็คาดหวังว่าพวกเราจะได้เป็นแชมป์ของรายการ พี ซี เอส สาม ครับ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์ของทุกคนนะครับผมสำหรับรายการนี้ยังไงก็ฝากเชียร์พวกเราชาร์เปอร์แล้วก็ตัวแทนประเทศไทยอีกสี่ทีมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ชาร์เปอร์ตรงนี้มีผลมากๆมีผลมากๆว่าตูมีโอ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่าไม่เคยมาไกลถึงขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่แบบได้เข้ามาเล่นก็ตื่นเต้น ไม่กังวลครับ ถ้าเรากับทีมเล่นกันได้แบบไม่กังวลครับ เพราะว่าส่วนตัวก็แบบถ้าตัวผมกับคนในทีมเล่นกันได้แบบเข้าขากันเหมือนเดิมปกติ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวครับ ก็อยากคงความเป็นทีมเวิร์กเอาไว้ให้มากที่สุด ทำผลงานได้ดีแน่นอน ก็คาดหวังไว้ top ห้า อยากทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด ฝากติดตามเชียร์ทีม Sharper Esports ที่กำลังจะแข่งใน พี จี เอส สาม นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากเชียร์ ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนเชียร์ติดตามอีก สี่ ทีมที่เหลือด้วย พวกเราก็จะทำทุกอย่าง ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสุดความสามารถครับ ฝากติดตามฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
ล็อกซ้ายล็อกขวามาเลยจางๆแต่ว่าจังหวะเปลี่ยนจังหวะท่านั่งเมื่อกี้
ตั้ง scope เข้ามาจังหวะนี้ยังไง ยี่สิบเอ็ด damage มาแต่ว่าปูชิว ปูชิวและนิดเดียวรถสะบัดมาแล้วไปตีน้อยไปน็อกใส่ปูชิวมาแล้วต้องไปเลยครับแบบนี้เลยครับ
เฮ้ย โอ้ย
แล้วสกีไปน้องสกีถือว่าได้หนึ่งน็อกส่วนน็อกจอมแจ๊บหนึ่งไปเหมือนกัน
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผม เพราะว่า พี ซี เอส สอง ผมไม่ได้ไป กลับมาแข่ง พี เอส พี ซี เอส สาม ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดก็ กลัวมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ ทำให้เราพลาดในเกม จริงๆเราคาดหวังไว้ที่ top ห้า ครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์ก็จะ ทำให้ดีที่สุดครับ ก็ฝากติดตามเชียร์ Sharper Esports ด้วยครับ ในการแข่ง พี ซี เอส สาม ครั้งนี้ จะทำให้เต็มที่ครับ